สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าจะมาทำมาผัดข้าวนะคะ คุณย่าทำข้าวมันไก่ แต่คุณย่าใช้สูตรผัดข้าวนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นข้าวที่เป็นข้าวใหม่ เป็นข้าวหอมมะลิแต่เป็นข้าวใหม่แล้วพอเราหุงเอามันก็จะแฉะนะคะ อันนี้ก็คุณย่าจะนึ่งก่อนแล้วก็เอามาผัดเป็นข้าวมันนะคะ ใส่น้ำมันพืชไปแล้วนะคะ ก็ใส่กระเทียมเข้าไปเจียวหอมๆนะคะ เป็นขั้นตอนนะคะ การทำข้าวมันไก่สูตรใครก็สูตรใครเนาะแต่ปกติคุณย่าจะหุงข้าวกับน้ำซุปนะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปเนาะนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคุณย่าขอให้กระเทียมหอมก่อนเนาะโอเค อันนี้เจียวกระเทียมหอมแล้ว อันนี้คือข้าวที่คุณย่านึ่งนะคะ คุณย่าก็จะเอามาลงผัดเนาะ คุณย่านึ่งใส่ขิงไปด้วยนะคะ นึ่งใส่ขิงไปด้วย คุณย่าก็จะเอามาลงผัด โอ้ เดี๋ยวเทแล้วกันเนาะ อึ๊บ ทำหม้อใหญ่เลย <laughs> ทำหม้อใหญ่เลย ทำทั้งทีต้องทำเยอะๆ นี่ค่ะ คุณย่าก็จะผัด ผัดเป็นข้าวมันนะคะ เพราะว่าถ้าหุงเอาอ่ะมันจะแฉะ เพราะว่าเป็นข้าวใหม่ ข้าวใหม่บางคนจะเขาไม่เข้าใจเนาะข้าวใหม่คืออะไร ข้าวที่ทำแบบเพิ่งเกี่ยวเสร็จแล้วก็เอาเพิ่งเสร็จเมื่อเนี่ยเมื่อเมื่ออ่าเดือนธันวามกราเนาะนั่นแหละ ยางเขาก็จะเยอะ ทำไมคุณย่าคุณย่ากินข้าวจากอ่าที่นาตัวเองนะคะ กินข้าวจากที่นาตัวเองคุณย่าก็จะเบาไฟแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะไหม้เราก็จะผัดไปแบบว่าเรื่อยๆเพราะข้าวก็สุกแล้วแต่เราอาศัยคือคลุกเฉยๆนะคะ คลุกน้ำมันคลุกกระเทียมเจียวให้เป็นข้าวมันนะคะถ้าปล่อยคลิปนานเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ไม่ดูยาวเนาะเดี๋ยวคุณย่าสต็อปไว้นิดนึงโอเคมาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้คือผัดรวมกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นขิง ขิงสดนะคะ คุณย่าก็นึ่งไปกับข้าวด้วยนะคะ จะได้หอมๆเนาะ เป็นข้าวมัน ข้าวมันไก่นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นน้ำซุป <laughs> อันนี้เป็นน้ำซุปที่คุณย่าต้มไว้แล้วนะคะ อันนี้